แล้ววันนี้เป็นจังไดบัดนี้ได้เลขมาแล้วบัดนี้มีผู้ฝันจังไดบ่คุณแม่ฝันจังไดบ่แนวทางตัวเลขชัดเจนนี่ มีไปว่าเพิ่นเลขที่ลงทุนงวดนี้เฮา
พวกแม่ก็ลงทุนแต่ นี่ล่ะ84นี่ล่ะมั่นใจผู้เล่าฝันน่ะเล่าฝันดีอยู่
ครับผม
ผู้เล่าฝันเห็นว่าปูออกมาน่ะ
โอ้
ซื้อเลขพากันซื้อเลขแล้ว ฝันดีอยู่ พากันซื้อไว้
อืม
ผู้ละหมื่นเราเลยว่าโอ้ยคือฝันดีแท้ ซื้อเลขเพิ่มอีกก่อนหน้าว่าซั่นตัวเราแต่ว่าตัวแม่เพิ่นบ่ฝันบัดนี้
อืม พอโทษซื้อ ซื้อผู้เป็นผู้ละหมื่นพุ่นน่ะ
จ้า
อุ้ยกะว่าสิเอาให้เจ้ามือถอยหลังเลยตัวนี้เงิน แล้วบัดนี้หลังจากที่ซื้อมาแล้วนี่ หลายๆคน ลงทุนมาแล้วนี่ฝันบ่บัดนี้แม่ฝันในลักษณะจังไดแหน่ผู้ใดฝันจังไดลองเว้าสู่ฟังหน่อย
อันผู้เล่าฝันน่ะเนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นฝันได้เลขนั่น เพิ่นฝันดีฝันว่า อันไปตึกป่าได้บักหลาย เลขที่เขาอยู่ดอกท่านเพิ่นว่า
ครับผม
ไปฝันว่าไปตึกป่าเอามากกะสิบ่ไหวท่านแล้วว่า
ครับผม
เลข84สิออกคือดอก หาซื้ออีกก็น่าเฮาว่าซั่นคุยกัน
อืม
แต่ว่าตัวแม่นี่พัดบ่ฝันดิบัดนี้
ครับผม
ตัวแม่พัดบ่ฝัน
อืมแม่บ่ฝัน
ตัวแม่บ่ฝันตัวผู้เล่าฝันเราฝันดีแล้วว่าเราฝันดี
แต่ผู้อื่นฝันอยู่ ครับผม คือว่าง่ายๆว่าเป็นการเสี่ยงเลขนะเนาะแม่เนาะ
จ้าคือเป็นการเสี่ยงเลข
อืม
คันเพิ่นฝันคิวคือแม่ใครอยู่แล้วเที่ยแม่ถือเลขเป็นแสน แม่ฝันว่า ไปเอา ตึกปลา เอาปลามากอะสิบ่ไหวคือกันกับเราฝันเลย
โอ
ตอนแม่สิ้ถือเลขไหม
ตอนที่ถือเลข
แม่นฝันว่าไปเอาปลา
ทั้ง ครับ
ไปตึกปลาเอา มาก็บ่ไหวจกลงหูใดมีแต่ปลาดุก
อืม
เอาใส่ตาใส่ขวางก็บ่ อันเบิด หลายเอามาบ่เบิดว่าซั่น
ครับผม
ตอนแม่เสี่ยงเลขบัดนี้งวดนี้แม่บ่ได้ฝัน
อืม
แต่ว่ายายเพื่อนแม่น่ะเราฝันบัดนี้
ฝันว่าจังไดล่ะแม่นี่แม่
ฝันว่าคือกันกับแม่นี่แหละฝันว่าไปตึกป่าได้บักหลายซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
ฝันว่าไปตึกป่าได้บักหลายซั่นว่าแต่จังซี่ เรียกเฮาสิเขาอยู่ดอกคนนี้เว้ากัน
เพิ่นว่าน่ะ
จ้ะ ก็มั่นใจโอ้ยพากันซื้อหลายตัว
โอ้
ผู้ละ4-5 หมื่นผู้ละ20,000ผู้ละ
ครับผม คือได้ยินว่าแวบๆมาว่ามี35นี่มาจังไดเลข 35 แม่
อันนี้แม่ฝันดอก
โอ้แม่ก็ฝันคือกันแต่ว่า
จ้ะ
ฝันว่าจังไดค่อยเป็นที่มาที่ไปของเลข35บัดนี้แม่
ฝันคือจังมีผู้เฒ่าผู้ยิ่งนี่แหมมาเขียนให้ เขียนใส่กระดาษให้
ครับ มาเขียนให้เป็นโตเลยนี่
จ้ะเขียนเดกะปี้กระดาษให้เป็นโตเลย
อืม
ว่าเนี่ยอันแม่บ่มีหยังมาให้ดอกเอาเลขนี่ละมาให้ว่าซั่นว่าปอนใส่มือให้
ครับผม ครับ
เอามาอัน เบิ่งพี่เอาเบิ่งมันเลขเป็นเลข35
อืม
อันนี้แม่ฝันมื้อขึ้นมานี่
ครับผม เอาแล้ววันนี้เคยฝันลักษณะนี้บ่แม่ เคยฝันลักษณะนี้บ่เคยฝันว่ามีเคยมีผู้มาเขียนเลขเขียนเบอร์ให้จังซี่
บ่บ่เคยฝันจักเที่ยจ้ะ
บ่ อืม ว่าเพิ่นว่าเลขที่เฮาได้มาจากฝันแม่จำศีลนี่ก็คือ84มันตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าเพิ่นเลขมันมีล่างมีบนอาจ35อาจสิเป็นบนเฮ้อ84อาจสิเป็นล่างจังซี่ก็เป็นไปได้เด้แม่
อ่า
มันเปลี่ยนไปได้หลายจริงหลายอย่าง คันฝันลักษณะนี้แต่เก่านี่มีความมั่นใจบ่บัดนี้แม่ในส่วนตัวเลขคิดว่าสิแม่นบ่
แต่ว่าแม่ก็บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะแต่ว่าคือมาเขียนให้จังซี่แม่ก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่เดะ
เนาะ
เอาคือมาเขียนให้วะก็ว่าอยู่ เป็นผู้เฒ่าบ่รู้จักกับเรา
ครับผม บ่อนปู่ภูมิวัดบ่จักแล้วเพิ่นนำมาเขียนให้อยากให้ได้โชค
คันปู่ภูมิแล้วค่ะเป็นผู้ชายเนาะอันนี้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
บ่โอ้ โอ้ผู้เฒ่าผู้หญิง
ผู้เฒ่าผู้หญิง
เฮ้ยมันยา
เขียนแล้วหันให้คือเฮาสิสอยดาวนี่แหมหันเป็นคือกอกยานี่แหม
โอ้เขียนแล้วเฮ็ดเป็นม้วนๆอืม
มาเด จ้าเฮ็ดเป็นม้วนๆแล้วก็มาเดให้
ครับผม
มาพื้อออกเบิ่ง
35เลย
35 <laughs> เขียนให้
โอ้ ย โอ้มันน่าสนใจได้เขียนเลขตัวเดียวให้เนาะ
เขียนให้แล้วเหรอว่าจังไดบัดนี้คุณแม่
เอาเลขมันสิออกตัวนี้ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
เอานี่เลขมันสิออกตัวนี้ล่ะว่าซั่นว่าบ่ทันได้พื้อเบิ่งดิเพิ่นเว้าก่อน
ครับ บ่คือไผเลยเดินี่
<laughs>
บ่คือไผเลยดิน่าสนใจดิบ่คือเลขดังบ่เข้าเลขดังเลยดิ อืม จังว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เว้าแล้วแต่เก่าแม่คันเคยฝันแม่นน่ะเที่ยวนี้ก็สิแม่นคือเก่า โดยส่วนมากคันฝันแล้วแม่นโลดเนาะแม่เนาะ
แม่นคันแม่ฝันก็ว่าแม่นๆอยู่ล่ะ คันเสี่ยงเลข
อืม ครับผม
ถือมา2-3งวดติดนี่เสี่ยงว่าจะฝันว่าได้สิ่งได้ของ เที่ยถือกัน20,000เที่ยก่อนก็ฝันว่าลูกเอาเงินมาให้เป็นมัดเป็นมัดไหม
ครับผม
เอาสิถือเลขอีกบ่ผู้ฝันดีแต่แม่นอีหลี
อืม บัดนี้แล้ว มื้อใดล่ะแม่ได้มื้อได้เว้นไปเฮาสิไปลูบเบิ่งกกขามว่าสิมาตรงกันกับ84หรือตรงกันกับ32เฮาบ่ไอ้ 35 เฮาบ่
คันแม่นมันบ่ฝนบ่ตกบ่แรงแม่ก็สิไปลูบละ ออกไปอยู่
อืม ครับผม
บ่แม่นวันศีลก็ลูบได้
คัน ครับเดี๋ยวสิผมสิโทรมาถามอยู่
จ้ะ
ว่าสิได้ตัวเดียวกันบ่ทุกเทื่อนี่ที่แม่ไปลูบที่ได้เลขมานี่เนาะแล้วก็ไปลูบกกบักขามนี่มันตรงกันนี่เนาะทุกเทื่อเนาะ
จ้ะมันตรงกัน
งวดนี้ครับมันตรงกันนี่ก็ ลุยเลยตัวหมู่เฮาบัดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่วันนี้ให้ถามในความเปลี่ยนมาเลขนี่ ถือจักงวดแล้วที่ว่าถือเบิดบ้านแม่
ถึง3งวดเหรอ
3งวด
จ้ะ
สามงวดหมดบ้านเลยบ่ค่ะ
3 งวด
ถือเบิดบ้าน
ถึงหมดบ้าน
ต่อกันเลยบ่แม่ต่อกันทั้ง
ต่อกันมาเลย3 งวดมานี่แม่น
ต่อกันมาเลยบ่มีเว้นเลย
บ่มีเว้น อัน583แล้วก็83ก็มา75 3งวดแต่ถึง3งวดนี่แหละ
ครับผม งวดใดได้หนักๆงวดใดได้แจ้งๆหนักๆก็หมู่
ได้583
โอ้ยสามโต
โอ้ได้ 583
จ้ะงวดนั้นได้หลายหมดบ้าน
ตัวตรงเลยตัวนั้นแหม่
แม่น
สามโตเนาะก็ได้หลายตัว
โอ้ ย 583คือบ่พอจักเที่ยในผู้ขานี่ก็ได้เนาะตรงๆจังซั่น
3ตัว
มื้อนี้ว่าบ่สำบายก็เลยบ่ได้ออกไปวัด
จ้ะ
ก็เลยว่าผมออกไปวัดอยู่ล่ะ
โทรไปหาอาจารย์อยู่ ว่าบอกเพิ่นเข้ามาในบ่ค่อยสำบายมันก็เลย
ครับผม ก็เลยบ้าเฮียนใดบ้านนี้ว่าซั่นดอกก็เลย นี่ล่ะก็เลยเข้ามาหาแม่ในบ้านแต่ว่าเข้ามาก็บ่ผิดหวังดอกครับ FC ครับแม่เพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขให้อยู่ ซึ่ง เลขคงที่นี่ตั้งแต่มาตามเล่าวัง 3-4 มื้อขึ้นหลังนี่คือ84ยังคงที่ซึ่งเลข84นี่ หลายท่านหลายคนเพิ่นเอาไปเสี่ยงลงทุนไปแล้วตัวละเท่าใดก็แม่ ตัวละหมื่นว่าติ
ซื้อ สองตัวละหมื่น20,000พุ่นล่ะ
บู๊ย
ของเงินถือดิ
20,000ถือเด้
บ่
เป็น20,000ซื้อเด้
เอาใส่ ไปแล้วบัดนี้ก็กลับขึ้นมาฝันดีได้ปูได้ปลาซึ่ง โดยทั่วไปแล้วคันซื้อเลขซื้อเบอร์ลงทุนไปแล้วเนี่ยคันได้ฝันว่าได้นั่นได้นี่ได้ปูได้ปลานี่ โดยส่วนมากเลขที่เขาแล้วมันต่อไป
จ้ะเลขที่เข้าแล้ว
แล้ววันนี้แม่ก็มาฝันประกอบขึ้นมาอีกฝันหนึ่งก็คือ ฝันว่ามีผู้เฒ่าแม่ยิ่งมาเขียนให้ เขียนละพันเป็นคือบักหลอดเขียนให้ก็เลยเอามาแกะเบิ่ง เพิ่นวางไหนก็ตอนเพิ่นเขียนให้แม่
เพิ่นว่าเลขสิออกตัวนี้ล่ะซื้อเอาซั่นว่า
โอ้เลขที่ออกตัวนี้ล่ะชื่อเอารถที่
จ้ะ
แกะออกมาแล้วก็เลยเป็นเลข 35 สีแดงจึงเครื่องบ่ละแม่ปากกาแดงบ่ละเขียน
แม่นเป็นเลข 35 บ่
บ่
<laughs> บ่แดง
นะก็ถือว่าชัดเจนเลขคุณแม่จำศีลเนาะให้ว่าศีลบางนึงนี่บ่ได้ไปจำฮอดศีลเนาะค่ะบ่สำบายแม่นบ่
จ้ะมื้อวานนี่มีแตะหมู่ไปจำเต็มอยู่แม่บ่ได้ไปเก็บท้องแต่ยามมื้อเช้า
เมื่อวาน ครับผม
มื้อคืนว่ามันไข้ว่าสิไปออกน้ำหมู่กับฝนก็เลยตกเบิดคืนจนแกงหมู่ก็เลยบ่นอนฮอดวัดมื้อคืนนี่
ครับผม
เลยพากันเข้าบ้านเลย
ครับผม เอาจังไดก็ให้ช่วงให้เช้าเร็วๆเด้อแม่เด้อให้ได้ไปเข้าวัดเข้าว่าให้ได้จำศีลไว้ๆจังไดงวดนี้ก็ให้ได้โชคได้ชัยใหญ่บ่ว่าสิเป็น84กับ35นี่ก็ให้ออกตรงๆโลด FC ก็สิได้โชคได้ชัยนำคาเจียเพิ่นได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดกฐินใหญ่นำหมู่เฮาหั่นเด้
จ้ะ
นั้นบ่แน่ดิเนาะ
มันแม่นบุญกฐินดิ
มีบุญหยังล่ะ
บุญฉลอง
ฉลองหอ
โอ้เป็นบุญ
ประตู
ระฆัง
ฉลองบ่
โขง
จ้ะฉลอง
โอ
สอง
ประตู
้
คืน
โขงหอระฆัง
2 วัน 2 คืนเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฉลองหอระฆังฉลองประตูโขงบ่ฮึ่งเลย
สวด ค่ะ
ค่ะนั่นแหละ
สวดพุทธาภิเษก
พุทธามีพิธีพุทธาภิเษกความ
แม่นค่ะคืนแรกสวดพุท้ธาภิเษก
โอ
คืนสองค่อยมีหมอลำแนวงั้น
โอ้ ให้ว่าผู้ใดอยู่ใกล้นี่ก็ให้มาร่วมการร่วมงานอยากมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเป็นสิริมงคลกับตัวเจ้าของก็มาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม อ่ะตัวเลขก็ได้แล้วบัดนี้ก็ได้บ่รบกวนเวลาแม่พักผ่อนนี่บัดนี้เพราะว่า บ่สำบายก็คือที่อยากพักผ่อนอยู่มื้อนี้ก็ขอโทษหลายๆที่มารบกวนแม่ฮอดบ้านฮอดช่องก็ได้เนาะ ครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับผม
ขอบคุณค่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผ
ะ
มครับสวัสดีครับ